อายุปูนนี้แล้วจะแต่งตัวเป็นสาวอีกกลัวความเห็นคำวิจารณ์ของคนอื่นไม่เห็นสาวๆโอ้โหสมัยก่อนฉันก็แต่งแบบนี้วัยนี้มันไม่เหมาะสำหรับฉันแล้วหรือเปล่าเกินอายุแล้วอยู่ดีๆจะให้แต่งฉูดฉาดจู๊จ้าจี๊ดจ๊าดคนอื่นเขาจะคิดกับเรายังไงเขาจะคิดเขาจะว่าเราหรือเปล่าว่าอย่าป้าคนนี้นี่อะไรกันมีลูกมีเต้าแล้วยังมาใส่ขาสั้นอะไรกันห้าสิบหกสิบแล้วมาใส่สีสดๆกูจะให้ฟังนิทานอีสปเรื่องนี้ตากับหลานจูงลาจะไปขายลาที่หมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งระหว่างทางค่ะชายคนหนึ่งเป็นเพื่อนบ้านนะคะทักว่า เธอสองคนนี้มันช่างโง่จริงๆเลยลาเขามีไว้ขี่ไปจูงมันทำไมสองคนนี้ก็เริ่มเอ๊ะเออว่ะ หรือเราจะโง่อย่างที่เขาพูดจริงๆหรือเปล่าอืมให้หลานขี่ค่ะกลัวโดนด่าว่าโง่ พอขี่ไปเสร็จหลานก็ขึ้นไปขี่ตาก็จูงลาไปค่ะอีกเจอเพื่อนบ้านค่ะสองป้าค่ะระหว่างทางทักอีก เป็นเด็กเป็นเล็กขี่ลาปล่อยให้คนแก่เดินจูงลาอะไรเนี่ยไม่สงสารคนแก่เลยหรอไงใช้แรงงานคนแก่เอาเปรียบคนแก่ เมาขนาดนี้เออทำยังไงดีคะตากับหลานก็เลยขึ้นไปขี่ลาทั้งสองคนเลยทีนี้คิดว่าจบสวยยังไม่มีใครด่ายังไปขายลาเดินทางต่อค่ะ ระหว่างทางเจอเพื่อนบ้านอีกทักโอ้ยอะไรเนี่ยตาหลานคู่นี้ทรมานสัตว์มีทั้งตาทั้งหลานเลยไม่โหดร้ายทารุณขึ้นไปได้ไงทั้งสองคนอ่ะเป็นสาวๆทำไงดีคะไม่อยากโดนเมาส์ไม่อยากโดนวิจารณ์โดนเมาส์แรงสักขนาดเนี้ยทำยังไงดีคะ ทำมาหลายท่าละทุกกระบวนท่าละเหลืออยู่ท่าเดียว ไม่อยากโดนว่าทรมานสัตว์ก็เลยเอาลาค่ะผูกกับไม้ค่ะแล้วตากับหลานก็เลยเดินหามลาไปจะได้ไม่ทรมานสัตว์ว่ารอดไหมคะเริ่มมีคนว่าเลิกโดนว่าโดนเมาส์โดนวิจารณ์ยังเป็นคนดีอ่ะโอ้โหมีที่ไหนเอาลามาผูกแล้วหามลา ระหว่างทางเดินไปอีกเจอเพื่อนบ้านอีกอ่ะโอ้หรือเปล่าเนี่ยแทนที่จะขี่ลาเอาลามาหามทำไมลามีไว้ขี่ เอาทำไงดีอะทีนี้ทำไงดีคะสาวๆท่าแล้วค่ะ ทำยังไงให้เลิกโดนด่าคะตากับหลานก็เลยมานั่งคิดกันว่า อืม สุดท้ายแล้วอะมานั่งแคร์คำพูดคนอื่นอะก็ไม่เห็นช่วยอะไรอยู่ดีจะอีท่าไหนก็โดนเมาส์อยู่ดีแต่หันมาสนใจความคิดความรู้สึกของตัวเองดีกว่า เพราะต่อให้แคร์คนอื่นไม่ว่าจะทำหรือไม่ทำทำท่าไหนเนี่ยทำมันทุกอย่างแล้วก็โดนวิจารณ์โดนว่าอยู่ดีเรื่องนี้กำลังจะสอนเราว่าอะไรบางทีการกลัวคำวิจารณ์ความเห็นของคนอื่นมากเกินไปก็ไม่ได้ช่วยทำให้เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำถ้าคู่นี้ยังนั่งสนใจคำวิจารณ์ต่อทางคิดว่าจะได้ขายลาไหมคะได้ทำเป้าหมายคืออะไรจะไปขายลาระหว่างทางโอ้โหต้องมาอะไรคอยเสียเวลานะคะฟังคำวิจารณ์เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่กันแล้วสุดท้ายไม่มีใครถูกใจค่ะเราจะบอกว่า หันมาสนใจความรู้สึกความคิดของตัวเอง เหมือนกับการแต่งตัวของเราอะลึกๆเราอยากแต่งตัวสาว ลึกๆเราชอบสไตล์แบบไหน ลึกๆเราอยากแต่งแบบนี้ แค่กลัวคนอื่นว่าจะคิดยังไงเช่น สี่สิบแล้วยังใส่ขาสั้นมันไม่สมวัยและหรือพอไปเห็นคนอื่นโหเขาแต่งออกมาแล้วเขาดูดีจังเลยอะ อยากแต่งบ้าง แค่ทำตามความรู้สึกความชอบทำตามเสียงหัวใจตัวเองค่ะไม่งั้นจะเหมือนตากับคู่นี้ค่ะที่ปล่อยเวลาล่วงผ่านไปแต่ไม่เคยได้เลยฟังความรู้สึกหรือทำตามเสียงหัวใจตัวเองเลยเพราะฉะนั้นถ้าอยากแต่งแต่งไปเลยใครที่กลัวแต่งแล้วดูแบบอือหือแต่งไม่ดูไม่ดูอายุไม่ดูวัยเลยเช่นใส่เสื้อสีสดๆกลัวคำวิจารณ์ให้นึกถึงนิทานอีสปเรื่องนี้อนุญาตให้ตัวเองแต่งเป็นสาวจะอยากใส่แบบชุดเป็นเดรสอยากใส่ชุดให้มันพอดีตัวแต่ไม่รู้สึกว่าเออมันไม่เหมาะกับหุ่นเราอ้วนเกินไปแล้วปัญหาเฉพาะจุดอะที่ทำให้เราไม่มั่นใจทำให้เรากลัวบางอย่างเราแค่ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงแต่งแบบสวยๆเดรสสวยๆเพราะกลัวไม่เข้ากับหุ่นตัวเองถ้าเราไม่มีความรู้เหล่านี้เราก็จะรู้สึกว่าฉันแต่งไม่ได้โหเสื้อผ้าเป็นได้มากขนาดนี้เลยเหรอมันเปลี่ยนจากหุ่นแบบคนที่แบบบวมๆหรือมีพุงให้แบบดู พุงถามว่าหายไหมไม่ได้หายแต่อะไร ดูไปโฟกัสดูเป็นแบบสาวมีอกมีเอวมีสะโพกสะโพกแคบดูเป็นเซ็กซี่ขึ้นคนที่แขนใหญ่ดูเรียวได้คนที่อยากใส่แบบนั้นแต่ไม่เคยได้ใส่เพราะอะไรอาจจะแค่ไม่รู้ว่า แก้เฉพาะจุดได้หมดเลยอย่างความกลัวหรือความไม่กล้าที่เราจะแต่งแบบนั้นน่ะอาจจะเกิดจากแค่เราไม่รู้ฉันแต่งแล้วมันออกมามันไม่ใช่อ่ะ แค่เติมความรู้แค่
สาวๆล่ะคะ แต่งกันแบบไหนอยู่ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ให้ครูฉัตรตี้ด้วยนะคะ